การให้บริการการใส่ท่อช่วยหายใจอย่างรวดเร็วหรือ Rapid Sequence Intubation ใน Severe COVID Case อย่ากระพริบตาค่ะ ด้วยความพร้อมของทีมวิสัญญี ความพร้อมของอุปกรณ์ ความพร้อมของการใส่ชุดป้องกัน พี พี อี และด้วยความยืนหนึ่งในความเชี่ยวชาญในการใส่ท่อช่วยหายใจ ด้วยเทคนิคการใส่ท่อช่วยหายใจอย่างรวดเร็ว หรือ Rapid Sequence Intubation โดยการใช้ยานำสลบ ใช้ยาหย่อนกล้ามเนื้อ ใช้วิดีโอลาริงโกสโคป ทำให้ใส่ท่อช่วยหายใจสำเร็จอย่างรวดเร็ว และลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า จาก Aerosol Generation